เนี่ยหมดละ88 บาทหมดแล้ว
ตั้งจิตนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กล่าวตามนะครับอะงะสะ
อะงะสะ
นะวะนาคราช
นะวะนาคราช
มหาราชา
มหาราชา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมะ
ปูเชมะ
อะงะสะ
อะงะสะ
นะวะนาคราช
นะวะนาคราช
มหาราชา
มหาราชา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ประสิทธิเม
ประสิทธิเม
ตั้งจิตถึงเหล่าหน้า สี่ตระกูลเก้าหัวเมืองจงเปิด โอม สีสีสวัสดี ขออัญเชิญเทพอินทรา มหาบารมี มหามงคล ขอน้อมอัญเชิญ องค์ครูบาอาจารย์จากเบื้องบนทั่วสารทิศ ประกาศก้องเนรมิต มหามงคล ยังสถาน น้อม นมัสการอัญเชิญท้าวจตุโลกบาล ป้องกันทั้งสี่ทิศแปดทิศ10 ทิศมิได้ประมาณ อัญเชิญพระการ ขจัดปัดเป่า นอบน้อมอัญเชิญ พ่อครูเท่าพ่อครูธรรม บรมครู108,009วิชามาประสิทธิ สัพพวิชา สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกริยังตถาคโต สิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาโภนิรันตรังสัพพสิทธิภวันตุเมภวันตุเต ตั้งจิตอันเป็นมงคล ตั้งบุญให้เป็นกำลังไว้ แผ่ไปและอุทิศไปให้เหล่านาคทั้งหลาย นาคทั้งหลายมีหลายชั้นหลายภพหลายภูมิ นาคใดที่ยังยึดติดอยู่กิเลส นาคใด ที่ยังหลงมัวเมา นาคใด ที่กำลังจะพ้น นาคใดที่กำลังจะถวายแก้ว นาคเหล่าใดก็แล้วแต่ เมื่อได้ยินเสียงนี้ เมื่อได้ยินมนต์นี้ ขอพลังแห่งบุญของข้าพเจ้าทั้งหลายที่ตั้งจิตอยู่นี้ จงถึงแด่เหล่านาคทั้งสี่ตระกูล เก้าหัวเมืองจงเปิดด้วยเถิด มหากษัตริย์แห่งนาคทั้งเก้า เปิดหัวเมืองแล้ว โปรดแบ่งบุญให้ลูกหลานเหล่านาคได้มีปัญญารู้คิดมีจิตที่แจ่มใสมีร่างกายที่แข็งแรงมีการงานที่มั่นคงมีบริวารที่ซื่อสัตย์มีทรัพย์สมบัติอันเนืองนองมีเงินและทองหลั่งไหลมามีขาดสายมีความสำเร็จสมปรารถนาตลอดปีและตลอดไปด้วยจงทุกประการ น้อมสักการะวันทา นาคราชราชา มหาบารมี
แม่อยากใส่หมวก
ศรีศรีอนันตนาคราช จงมาประสิทธิเมประสิทธิเต ศรีศรีมุจรินนาคราชจงมาประสิทธิสัพพมงคล ศรีศรีมหาบารมี แห่งวาสุกรีภุชงค์นาคราชจงมาประสิทธิ์ ศรีศรีมหาบารมีปู่ศรีสุโธจงมาประสิทธิ์ มหามงคลมหาบารมีแห่งศรีสัตตนาคราชจงมาประสิทธิ์ มหาบารมีแห่งปู่เพชรภัทรนาคราชจงมาประสิทธิ์ พญานาคดำแสนสิริจันทราจงมาประสิทธิ์ พญายสมันนาคราชมหาบารมีจงมาประสิทธิ์ พญาคันตนาคราชจงมาประสิทธิมหามงคล เปิดหัวเมืองและเปิดทรัพย์แห่งเมืองบาดาล ลูกหลานเหล่านาคลูกหลานเหล่าเทพ จงได้รับกุศลบารมีณบัดนี้ด้วยเถิด โอมสีสี บารมี นาคา ข้าขอเชิญ ท่านมา ประสิทธิมงคล แคว้นแดนใด สายน้ำโขง แม้นบ่ตรง แต่โค้งคดโค้งบ่เหมือนใจ สัญญาเก่าก่อนแต่ปางใด จงมา เวียนไว้อีกครา นาครัตราชานาคินี มาใช้นี้ กุศลบารมีเปิดแล้ว จง บำเพ็ญเพียร แก้ไข ให้เกิดมงคล โอมสีสีแห่งนาคีเจ้า แห่งนาคาเจ้า เปิดมงคล แห่งนาคี แห่งนาคา มาสร้างบารมีณบัดนี้ ขอน้อมอัญเชิญด้วยกุศลบารมี แม้นข้าเจ้าลูกหลานเหล่าใด ทั้งเทพถวยไทย ได้สำนึกแล้ว ด้วยกุศล จงคลาดแคล้วจากอันตราย ขอบุญบารมีปกป้องคุ้มครองกาย ไปที่ใด จงกอดไว้ด้วยบารมีสีนาคา บารมีสีนาคา บารมีสีนาคา โอ้ยลำน้ำโขง โอ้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  ลำน้ำโขงช่างคดช่างโค้งดังสายของคนดังคด ช่างโค้งดังใจของคน ยังบ่ลึกลงได้ถึงเลยยังบ่ลงลึกได้ถึงเลยลำโค้งเป็นลำคดโค้ง ลำน้ำไหลเวียนไหลลงไหลลงไหลลง เป็นลำคดโค้ง มันนาคารา กิเลสเราใด เล่านา มันเกาะติดกาย กิเลสเราใด เล่านามันเกาะติดกายก็ใช้นี่ด้วยบารมี บำเพ็ญเพียร พุทธบูชาเทวบูชานาคานาคา พุทธบูชาเทว บูชา นาคาขอวันทนา นาคาขอวันทนา นาคานาคาละขอวันทนา โอ้ลำน้ำโขงแม่คดโค้งเหมือนดังใจ ของคน บ่ซื่อตรง ยังลึกลงได้เหล่านาแม่เป็นนาคารา ยังบำเพ็ญเพียรบารมีนาคราชบำเพ็ญเพียรบารมี กายเป็นนาคแต่ใจเป็นโพธิสัตว์นาคา นาคราชนาคราชราชา นาคราชนาคราชราชาโปรดเมตตา หากผิดกรรมอันใด ขอแก้ไขให้เหล่านาคา หากผิดกรรมอันใด ขอแก้ไข ให้เหล่านาคา พุทธนาถบูชาเทวบูชา นาคาขอวันทนา นาคาขอวันทนา นาคาขอวันทนา